ข้าวอยู่หน้าปากทางออกไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องยามองเลย กับควาญเอกนะครับผม นี่เราจะมาแนะนำช้างแต่ละเชือกที่มางาน ที่ สนามไมโมบายนะครับผม เดี๋ยวให้ควานเปียจัดการไปเอาเอานี่เป็นเล่นน้ำมาพี่ป๋องไปเล่นน้ำมาเดี๋ยวไป
อ่าครับ
นี่มาน้อง
นี่ก็ ให้พี่ป๋องเดี๋ยว นี่
ฮะเป็นละอาชีพ
นี่ดูมันมีสิ มาพาพี่ป๋องไปนะครับผมก็มีของเรามีพี่ป๋องพี่สิทธิ์มานะครับผมเรามาขึ้นรถป๋องอีกสิทธิ์นะครับก็เห็นนู้นก็เป็นพังน้องดานะครับพังน้องดานะครับ อันนี้เราก็อยู่ในที่พื้นที่บวงสรวงนะครับผมพื้นที่บวงสรวงเนาะ มันก็เป็นพื้นที่ ของพายไพลินแล้วก็พายอะไรโอ้ลืมแล้วลืมอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแล้วก็จะไปถามควานเขาด้วยนะครับว่าช้างเขาชื่ออะไรนะครับผม เดินเดินยากนะมันเป็นทรายนะครับผม อ่า เป็นทรายเป็นทรายนะครับ มันก็มีน้ำนะครับผมมีน้ำฉีดฉีดน้ำ ให้ช้างเล่นนะมีน้ำให้ช้างเล่นครับ ครับนี่ก็ เราก็จะพาไปเล่นน้ำตรงนู้นนะผมมีมาถึงก็จะมีพาย อืมพายติงรี่นะครับผม พายติงรี่นะครับผมแล้วก็ พายโค้ก พายโค้กแล้วก็ ทองแดงนะครับผมนี่ครับสามหนุ่มผู้หล่อมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นน้องธัญพรพายเคนนะครับผม ธัญพรพายเคนนี่ก็เราให้พี่ป๋องทำน้ำ
เอ๊ะเฮ้ย
นี่ครับผมก็อาบน้ำนะครับผม ให้ความเป็นขี้
เอ๊ะเอ๊ะ ยิง
แล้วก็ได้ไปเดี๋ยว
ไปเพื่อสเก็ตทีเลย
อ่า
เอาเอา
เนี่ยผมอาบน้ำนะ น้ำอาบน้ำ
เดี๋ยวก็ตกครับ มันออกมาแล้วแล้วมันออกมาอีกสองวันแล้วมันหาย ถ้ามันอยู่กับตัวเมียเยอะๆนี่เรียบร้อยเลย
อ่า
เปี้ยอะไรสวยไข่เป็นรูปไปดูเลย
น้ำนะครับผม น้ำสบายสบาย น้ำนะครับผมน้ำ
เนี่ย เจ้าคนเนี้ย
อาบน้ำนะครับผม
เจ้าฟ้าเลย
กินน้ำด้วยกินน้ำด้วยนะครับ
เต่าเลย
กินน้ำนะกินน้ำนะครับผม
อยู่บอกคลางเลยเสียง
น้องดาก็มาอาบด้วยนะครับผมบางน้องดาก็มาอาบด้วยนะครับ นี่ ก็รอ มีสายยางใหญ่ด้วยนะครับผมสายยางใหญ่ อ่านะครับผม อ่าน้องดาวก็จะอาบต่อนะครับผมเราก็ไป เดี๋ยวพาไป นี่ครับคือบรรยากาศนะครับผมก็ ช้าง ทั้งหนึ่งสอง สาม สี่เชือกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผมเราก็จะกลับไปฝั่งเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นู่นฝ่ายไพลินอยู่นู่นนะครับไพลินนะครับตรงนู้นนะครับอาบน้ำอยู่ฝั่งนู้นก็ก็มีทุกที่นะครับผม อยู่นี่พี่ เป็น หมอช้างนะครับผม นี่เป็นหมอช้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่าเป็น ทางคุณตาบุญกันมา ตาครับผม มาทำพิธีนะครับผม เอาเลยครับ นี่เป็นหัวหมูนะครับผมมีกล้วยช้าง กำช้างนะครับผมนี่คือประกำช้างนะครับ นี่ครับผมพี่ป๋องผมยืนข้างหลังนะครับผมนี่เป็นกล้วยพิธีบวงสรวงทั้งหมดนะครับผมก็ อยู่ตรงนี้ครับผมมี หัวหมู มีไก่น้ำส้มเหล้าเบียร์นะครับผม ผลไม้ของหวานมีทุกอย่างนะครับผม นี่คือประกำช้างนะครับเป็นทำประกำช้าง นี่ครับผมนี่ นะครับ ตาม นี่เป็นกล้วย คือ พอเราทำพิธีเสร็จเราก็จะให้ช้างกินกล้วยนะครับผม ให้ช้างกินกล้วยนะครับ ช้างอยู่นู่นนะครับมีช้างทั้งสี่ท่านนะครับ นี่แล้วก็ยืนเป็นจุดเป็นจุดครับของแต่ละเชือกนะครับ โอ้ครับนี่ก็เป็นควานแป้นเนาะขี่ให้เมื่อกี้
เสริมมาเลยเยี่ยมมาเลย
ขี่ให้ควานเอกนะครับผมเด็กศิษย์เราก็มาแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นอะไรอะไรนะชื่ออะไรนะครับแป้น
สนใจ
นายสมใจนะครับผมนี่ก็รู้ทุกเชือกแล้วนะครับนายสมใจ เด็กศิษย์ฟองก็จะยืนตรงนี้นะครับเราก็จะยืนเป็นคู่เป็นคู่นะครับ ยืนเป็นคู่เป็นคู่นะครับป๋องก็มาถึงยืนโยกเลยนะครับ ครับ นี่ นู่นครับ สมใจอยู่นู่นครับ รถเป็นรถคุณตา
พาไปติดไปอยู่
พาเบรกติด
พาไปติดบ่
ไปลิน ไปลิน ไปลินอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเลยมาแล้วนะครับนี่เป็นพิธี ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับผม มีเต็นท์ให้นั่งนะครับผมเผื่อใครจะมาทำอะไร อะไรก็เต็นท์ให้นั่งทุกอย่าง แล้วก็เตรียมเตรียมนะครับผมถกเปลี่ยน ช้างก็จะยืนเป็นจุดอ้อมนะครับผมมีเป็น เชือกเชือกแล้วก็จะพาดูตั้งแต่เชือกแรกนะครับผม ไป
เอ้ยแนะนำเลยแนะนำเลย
อีกสิบ ป๋องนะครับผมแล้วก็ไป ไปแล้วนะ
สมใจทา
ไปสมใจนะครับผม
น้องดา
พังน้องดาพายโค้กพายทองแดง เราไปเดินไปเรื่อยๆก็จะเจอพายติงลี่น้องธัญพร พายเคนนะครับผม ธัญพร นี่นะครับผมก็ยืนเป็นจุดจุดอ้อมนะครับผม มันเป็นพิธีบวงสรวงนะครับนี่ นับกันหนึ่งสองนะเราจะเริ่มแต่นี้ไป เป็นหนึ่งพายเคนสองพังธัญพรสามพายติงลี่ สี่พายทองแดง ห้าพายโค้กนะครับผมหก พังน้องดาเจ็ดพายไพลินแปด อะไรนะ
ตัวไหน
สมใจ
สมใจ แล้วก็พี่ป๋องอีกสิบนะครับผมทั้งหมดสิบเชือกของเรานะครับที่มานะครับผมทีนี้มาสิบเชือกนะครับ
เอ้ยแต่ตะเปา
จะเดดย้อนแสงนิดนึงนะครับผม
ตะเปากี่ขี่เดินไปตลอดเลย
นี่นะครับยืนมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับเชือกหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ
มีอยู่ร่มนี่ นี่
ครับ
นั่งข้างหลังนู้นเลย นี่ไม่ไลฟ์สดนู่นถ่ายคลิป
นี่ครับ ลองยืนโยก แล้วเสร็จแล้วยืนอ้อมแล้วช้างมายืนรอแล้วนะครับยืนอ้อมยืนรอแล้ว พิธีพิธีนะครับ ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับอีกสักพักนะครับจะเริ่ม เอกเอก นี่นะนี่ตากล้องนี่นะ โอ้ยปองหิวแล้วนะผมเห็นกล้วยนะครับผมปองหิวแล้วนะครับเห็นกล้วยนะครับ
แฟนไทยยึดเบิ่มเด้อ
ดูนะครับ นี่รถถังรถถังสองคันนะครับผม ตรงแดงนู่น
นิ่งนิ่งนิ่งเอ้า
อืมนะครับสองยิงโยกรอนะครับ นี่ อยู่ใกล้รุ่นใหญ่นะครับผม อยู่ใกล้รุ่นใหญ่ นู่น
มันหิว หิว
นี่ครับผม
เอามาแล้ว
เป็นพิกซิตตัวแรกครับนับตั้งแต่นี้ไปครับ นู่นนะครับ สิบเชือก
ไหนมามาเลย
นะครับ
เออนั่นแหละเป้าหมายของผมเลยเลย
อ่ะ นี่ก็ที ก็ไม่มีอะไรมากครับคือมาบวงสรวงเฉยครับก็ไม่มีอะไรคือคือมายืนยืนบวงสรวงเสร็จแล้วก็กลับเลยนะครับ
เอ๊ะ
บวงสรวงเสร็จกลับเลยนะครับ นี่ครับ ตัวแรก
นิ่งนิ่ง
นี่ครับ สิไม่ได้อาบน้ำนะครับผมก็เมื่อกี้ก็กำลังจะไปอาบเลยแต่อันนี้ก่อนครับเข้าพิธีก่อน ก่อนกลับเราค่อยอาบก่อนกลับนะครับผม ตอนเดินทางถึงกลับบ้าน ประมาณหกสิบ หกสิบกิโลได้มั้ง ก็ มีไหมพี่เอก พอยัง
กี่นาทีแล้ว
สิบสิบเอ็ด
เออแล้วแต่
อ่าอันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากคือมาให้ดูพิธี บวงสรวงนะครับผมเดี๋ยวเรา
ค่อยถ่ายตอน นั่นอีกทีหนึ่ง ตอนพวกเขามาเลย ทีนี้ผมไม่ต้องไลฟ์สดแล้ว สัญญาณไม่ค่อยมี
ก็ขออย่าปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ก็ จบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับผม